สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนวีโคลาสีชื่อเล่นชื่อน้องแป้งอยู่ห้องเคทีโลมาค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องร้องเพลงรักพ่อค่ะ เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎตั้งแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา แต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ต้องเดินมากมากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมนั้นบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้าเก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนสวรรค์แต่สวรรค์นั้นฉันรู้ว่าความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงเพื่อเพียงทำความดีเริ่มสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย เพื่อของของฟ้า เพื่อเจอถึงเวลา ความทรงทรงทรง ลนแล ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา อยากทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ขอบคุณค่ะ